ก็ทำตามผัวนะ
กูตั้งใจไม่แล้ว
อ๋อ
ไม่รู้ดิไม่เคยชมว่าแม่สวยไม่เข้าใจเพราะอะไร
ทำไมวันนี้เธอน่ารักจังเลยเธอเป็นคนสวยมากเลยนะ
เนี่ยปาร์คมันยังชมเลยไม่มีความจะดีเหมือนที่ใจเขาคิดไงอยากจะเอาชามไปคว่ำใส่หัวแล้วเกิน
เอาง่ายๆ เขากำลังจะพยายามไม่ให้ทะเลาะกันหนึ่งบรรยากาศมันคูม้าสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Parkmalody นะครับผมและนี่คือรายการเมนีแม่นูเฮ้ยเมนูแม่นีเฮ้ยเมนีแม่นาเฮ้ยเมนูแม่นูเฮ้ยเมนีแม่นาเฮ้ยเมนูแม่นา
พอแล้ว
ขอบคุณนะที่อย่างไรก็มีคนช่วย
จิ้มน้ำจุ่มแล้วมาจุ่มน้ำจิ้มแล้วมาจิ้มน้ำจุ่มแล้วมาจุ่มน้ำเออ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 พอแล้ว
วันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูที่มีชื่อว่า
แกงเนื้อเอ้ยไม่ใช่
เกลือแหนง
เฮ้ยแกงนะ
แกงเขียวหวานเนื้อ
เฮ้ย
ใส่ยอดมะพร้าวอ่อน
เขือ
มาเกริ่นหน่อยไหมมาปกติเนี่ยคุณแม่เขาจะเป็นคนที่ชอบเกริ่นอยู่แล้วนะทุกคนเราจะมาให้แม่เกริ่นดูว่าแกงเนื้อเนี่ย
เรื่องของเรื่อง
มาแล้วครับทุกคน
อ่ะสวัสดีค่ะเรื่องของเรื่องคือว่าแม่น่ะเคยทำกินแล้วแล้วลูกมันติดใจ
ไข่บ้าง
นี่
ทุกคนมีไม่ติดอยู่คนเดียว
<laughs> ดราม่าอีกแล้วดราม่าอีกแล้ว
ทำ อะไรก็ช่างไม่เคยอร่อยเลย
เขาอร่อยแต่เขาเป็นคนปากแข็งเอางี้
มัน น่าถ้าแบบปากแข็งเอาลูกโอ้แม่อร่อยโอ้มันใจเนื้อฟูไม่มีความจะดีเหมือนที่ใจเขาคิดไงอยากจะเอาชามไปคว่ำใส่หัว
เอาง่ายๆเอาง่ายนะปากเขาบอกว่าไม่อร่อยอ่ะหมดทุกครั้งหรือเปล่า
แต่ก็ไง
ก็นั่นไง
ชามไปคว่ำใส่หัว
ไม่ถ้าไม่อร่อยจริงคือไม่กินแล้วนี่เขาเป็นคนที่
ไม่ใช่แม่อร่อยเขาแค่บอกว่าเขาเคยกินนุ่มกว่านี้หน่อยนึง
เขาพูดอีกแล้วไม่ใช่เลยไม่ต้องมาแก้ตัวแทนเขาเลย
นี่ เขา ไม่ถึงเมนูอื่นเขากำลังจะพยายามไม่ให้ทะเลาะกันหนึ่งบรรยากาศมันคูม้า
ขาหมู
มาคูปกติคุณทำเป็นหมูใช่ไหม
ใช่ เครื่องคลิปเก่าเลย
นี
นี่
ดูทำท่าดิ
เรา
เครื่องติดเครื่อง
ดียักคิวให้ด้วย เข้าเฟรมเดียวกันเลยมา
ให้กันนี่พวก ฮะ
จะใส่ออกมา
เด้
ปากดีแต่ก็ลูกนี่ปากดีว่าแม่อย่างนั้นนี่ต่อหน้าลูกนี่
ค่ะ เอาแม่นู่น
มันไม่อยู่คนเดียว
แม่นู่นก่อนนี่แม่นู่น
แต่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 
แม่
โอ๊ยแม่มึง
โอ้โอ้โอ้
มาดูย้อนแย้งกันมาได้
ไม่เคยชมว่าอาหารอร่อยไม่เคยชมว่าแม่สวยไม่เข้าใจเพราะอะไรข้าวนั่นเนี่ย
นมรูทำไมวันนี้เธอน่ารักจังเลยเธอเป็นคนสวยมากเลยนะ
ปาร์คมันยังชมเลย
สวยสวย
เรามาดูวัตถุดิบกันนะครับทุกคนวัตถุดิบนะอันนี้คือมันฝรั่งใช่ปะมันฝรั่งปะ
ยอดมะพร้าว
อ้าว
อ่อนยอดมะพร้าวยอด
อ๋อ ยอดมะพร้าวมะเขือพวงโหระพามะกรูดอะไรอะ
พวง ตาลปรี๊บไง
น้ำตาลปี๊บพวกพริกหลากสีพริกแกง
แกงเขียวหวาน
เขียวหวานอันนี้ผงปรุงรส
ที่ขาดไม่ได้คือ
กะทิ
วันนี้
เอาเนื้ออยู่ไหนพ่อ
กะทิ วันนี้กะทิสดๆเลย
กะทิสดแล้วก็มีขนมจีนทุกคนพระเอกของเราในวันนี้นั่นก็คือเนื้อนี่มันเดือนแห่งเนื้อชัดๆอ่ะแม่ก็กรอกลงไปแล้วนะครับทุกคนอ่ะทำไมมีสองอันอ่ะหัวกระหางเหรอ
อันนี้ หางใช่หัวหาง
หัวละหาง
ใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่แม่ก็เตรียมไม่เฉยแม่กะไม่ใส่หมดหรอกอันนั้นก็หัวกะทิล้วนๆเลยนะลูก
เขียงครับไปแล้ว อ๋อ อ่ะอธิบายคำว่าหัวกะทิกับหางกะทิให้เด็กให้เข้าใจหน่อยสิ
หัวกะทิคือความเข้มข้นเนื้อมันจะเห็นไหมความนวลเห็นไหมความแก่ใช่ไหม
ทุกคนให้
เหมือนครีมอ่ะแบบว่าหนาแน่นอันนี้บาง
ก็คือน้ำแรก
อันแรกมันจะข้นมากๆเลยเขาจะเรียกหัวกะทิและอันที่ต่อจากนั้นมาเรียกหางกะทิ
ใช่ใช่หัวกะทิ หางกะทิ
เริ่มต้นทำยังไงบ้างครับคุณแม่
ให้พ่อมึงทำดีกว่า เดี๋ยวไอ้ที่ปากนี้อร่อยไม่อร่อย
ไม่เอาไม่เอา
ชอบพูดนะ
วันหลังอ่ะคุณก็พูดดีๆนะ ทำห้าวใส่
โอ้โหอร่อยจังเลยเอา
ยังไม่ได้กินเลยใจเย็นๆเนี่ยเนาะชอบประชดประชันทุกคนตอนนี้เราจุดเตาแก๊สแบบนี้นะเพราะว่า
แบตเตอรี่หมด
แบตเตอรี่หมดนะครับเตาแก๊สลัคกี้เฟรมนะครับยังใช้ได้ดีเหมือนเดิมแค่ตอนนี้คือมันจะมีถ่านก้อนหนึ่งทุกคนซึ่งเรายังไม่ได้ออกไปซื้อก็ต้องใช้วิธีนี้ไปก่อนไม่ได้พังนะทุกคนยังใช้ได้ดีเราทำอาหารทุกวันอ่ะเป็นปีนะกว่าถ่านจะหมดอ่ะ
เอากะทิลงก่อน
โอ้ยยังไม่เห็นเลยคุณแม่ อันนี้ใส่หัวกะทิเข้าไปนะ
เคี่ยวก่อน
เคี่ยวมาเนี่ยเคี่ยว
ไม่ละเหรอแกงเนี่ยอร่อยมาก
พริกแกงประมาณนี้
มาจากเมืองกาญจนบุรีเพื่อนพี่เป๊กให้มา
อันนี้คือพริกแกงเขียวหวานเนาะแกงเขียวหวานหวานมันเขียนยังไงหอวอานอ
ใช่ อ่อนไฟก่อน
นี่คือเบาไฟทุกคน
เบาไฟ
แล้วก็เริ่มคั่วออกมา
ผัดให้มันหอม
เฮ้ย
แม่จะแกงไม่หมดหรอกนะเพราะว่ามันดึกแล้วเดี๋ยวกินกันไม่หมด
ก็เก็บไปกินพรุ่งนี้ไง
เดี๋ยวทำใหม่ได้
โอ้ยใส่เนื้ออย่างนี้เลยเหรอ
ไปผัด
ทุกคนใส่เนื้อลงไป
ว้าว
โห
แม่ทั้งหมดจะแบ่งไว้ไม่ให้แบ่งเหรอ
ไม่ต้องแบ่งหรอกผัดไปเลย
ใส่เติมไปอีก
อันนี้คือหัวที่เหมือนกัน
ใช่
คนดูดิแล้วก็คนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
รอให้มันสุกก่อน
เฮ้ยกลิ่นเริ่มมาแล้วทุกคน
นะน่ากินละ
กินแค่นี้ก็กินได้แล้วเนี่ย
ยังใส่หางไปอ้าว
อันนี้พ่อบอกให้ใส่นี้ก่อนนะฮะนี่ก็ทำตามผัวนะฮะ
เนี่ย ตั้งใจอยู่แล้วไม่ต้องถาม
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ไม่รู้ดิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ต้องใส่มะเขือก่อน
นี่อันนี้นะผัวสั่งให้ใส่นะครับแม่ก็เลยใส่ลงไปอย่างนี้นี่
สุดยอด
สุกยาก
เนี่ยพูดตามพ่อนะครับนี่เป็นหลักฐาน
จะบอกอะไรให้นะถ้าเป็นแม่น่ะหมายถึงเวลาแม่แกงใส่ไก่ใส่หมูไปกินกับพี่เป๊กน่ะ
ครับ
แม่จะมะเขือแค่สุกแต่อีเนี่ยต้องเอาเละตุ่มเป๊ะ
อ้าวทำไมสูตรแม่แล้วแม่ใส่ก่อนทำไมแต่มันก็เลยตุ๊เปหรอก
ไอ้ป้าไอ้เป๊กไงเนี่ยเรายอดมะพร้าวแม่ต้มแล้วเนี่ย
ต้มแล้ว
แม่มาล้างน้ำมาจากตลาดเราไม่รู้ว่าเขาแฉอะไรมามั่งอะไรมั่งนะ
อ๋อ อ๋อ
นั่นก็เลย
อ๋อเพื่อความสะอาด
ใช่ เดี๋ยวไม่กินกันนะเรื่องแม่
อันนี้คือมะพร้าวอ่อนนะทุกคน
ใช่งั้นเราก็ปรุงรสกะทิมันหวานแล้วน้ำมะพร้าวก็หวานแล้วแม่ไม่ใส่หมดหรอกนะ
ใส่นิดเดียวทุกคน
เพราะแม่กลัวมันหวานบ้านนี้ไม่กินหวานจบเลย
ผงปรุงรสใส่
ช้อนหนึ่ง
นี่ดีได้กะทิสด
กะทิสดหวาน เดี๋ยวไม่มีบทบาท
ของดีนะเนี่ย
แม่ไม่อยากให้ใส่ น้ำเยอะหรอกเพราะให้มันขลุกขลิกไงมันจะได้เข้มข้นไงสุก
แล้วก็รอให้มันสุกใช่ไหม
ใช่แต่แม่อยากเติมเกลือนิดนึงเด้อ
เติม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 
ชอบใส่เกลือ ปลาหอมยัง
หอมแล้ว
หมูหอมยัง แต่ว่าเด็กๆอ่ะถ้ากินแบบเขียวๆอย่างเงี้ยมันจะเหม็นเขียวใครชิมเอา
พอชิมไปเลย
เป่า เป่า
เราไม่ต้องเป่าหรอกนี
ไม่เป่าไม่ร้อนว้าว
แมง่ แต่สมน้ำหนัก กินแอกระช่างสำลักได้ยัง
ได้ ได้
นี่ ปากร้ายใจดีคนนี้ คนนี้
พอยังมะเขือกินอ่ะฮะดู
เออแปลกนะถ้าคนไม่ทักมาก็ไม่น่าหรอกว่าทำไมคิมต้องสำลัก
เพราะไอทุกคลิปเลย
อ่ะ เนี่ย
อืม
3 นาทีผ่านไปแม่ก็หมั่นเติมกะทิเรื่อยๆที่เติมเป็นหางกะทิแล้วเนาะ
มันแห้งทั้งหางทั้งหัวแหละดูเอาความเหมาะสม
อ้าว <laughs> มาตรฐานอยู่ไหนเนี่ย คุณมีมาตรฐานไหม
<laughs> สายตารสชาติ
อ๋อไม่แล้วคือ
อาหารไม่มีผิดมีถูกเว้ยอยู่ที่เรา
อันนี้ไม่เผื่อน้องเขาอยากรู้ว่าสิ่งที่แม่ทำอร่อยหรือเปล่าเขาอยากรู้แบบความรสชาติที่มันออกเหมือนนะ
ใส่
ดูมาไม่มีใครทำตามแม่ได้สักอย่าง กะเอา
แค่รู้ว่ามันใส่อะไรบ้างก็พอแล้วก็กะชิมเอา
อนาคตเปิดร้านข้าวชื่อร้านกะเอา
<laughs> ใส่เนี่ยสีสันมีพริกเขียวพริกแดงพริกเหลืองสารพัดสีเลยเนี่ยใส่ไปโรยหน้า
มาแล้ว
นะ เนี่ยนี่ไงโหระพา
เฮ้ยเริ่มน่ากินแล้วทุกคนดูดิ
มันจะได้หอม
ทำไมต้องดับก่อนนะ
เดี๋ยวใบมันจะสลบไป
น่ากินเฟร่อเฟร่อ
รสชาติได้แล้วพ่อบอก
เฮ้ย นี่คุณชมแล้วเหรอ
อืม
โอ้โหทุกคนดูสิ
พี่อย่าเพิ่งขอเช็ดโต๊ะหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ไปหาที่เช็ดที่หลังบ้านนู่น
ขอเช็ดต้นเลยมาเป็นอันนี้เช็ดดิเอาผมมา ผมเป็นคนทำเหรอ
มึงเอาแล้วมึงนั่งชิมมึงเดียว
ใช่ ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ได้
ทิชชู่อยู่นี่ไง กินหนึ่งคำไปได้ปะ
ไม่ได้น่าเกลียด
เอาเหรองั้นหั่น
ไม่ทำไม่สวยไม่ต้องหันเข้าขยี้ขยี้ขยี้ออกน่ะ
แบะแบวใส่น้ำปลาหรือยัง
น้ำปลา
บี้เถอะแล้วแต่คนจะกินนะ
แล้วแต่ท่านมันไม่สวยไงลูก
โอ้ย
นั่นเห็นไหมล่ะ ม้วนไว้เฉยๆลูกเอ้ยลูกคลายมันออก
คลาย ผมกินแค่เนื้อพอแล้วกินแค่เนื้อกับโหระพาพอแล้วแต่คนชอบแล้วคน เหยาะน้ำปลาหน่อยนึง แล้วก็
โอ้ยทำไมกินขนมจีนเยอะขนาดนั้นน่ะ
มันจะได้รสชาติเหรือลูก
อืม อู้ตัวใส่สาวว้าวเหมือนแบบมีแสงออกมาจากข้างหลัง
ล่าสุดมีกูตัดต่อแล้ว ได้
วิ่ง
อร่อยอร่อยอร่อยแม่
ไม่เพราะพี่หนุ่มบอกว่าต้องชมอ่ะแม่ก็เลยไม่มั่นใจแล้ว
ไม่ใช่
แม่ก็รู้นิสัยป๊าบอกว่าถ้าเกิดแม่อร่อยป๊าบอกแม่เออแม่มันกินได้นะแต่มันจะเป็นแบบนู้นแบบนี้แบบนี้ป๊าก็บอกแม่แบบนี้
ไม่ใช่ต้อง
ละเนี่ยล่ะ
ตลอด อันนี้อร่อยอร่อยเนี่ยอนุแล้วอนุอร่อยมากด้วย
ใช่มันเคยมีบทความใน Facebook เขาแชร์มาว่าถ้าแม่ทำกับข้าวอย่าไปแบบแค่ถ้ามันมีนิดแค่อะไรนิดๆหน่อยๆอย่าไปตีคนทำเขาตั้งใจทำมันเสียใจ
ทำไมอ่ะพ่อจะมากินไหมหรือว่าให้ป๊าปิดคลิปเลยจะมากินไหมหรือจะให้ป๊าปิดคลิป
ให้เขาชิมดูให้เขาชิมดู
มาชิมมาชิม
กินได้เลย
ปิดได้เลย
มานั่งไงพ่อมานั่ง
มาชิม
ฮะ
มาชิมเดี๋ยวนี้คือถูกใจของเขาเขาต้องไปทำเอง
เขาทำมาหลังทำเองไม่อย่าแม่เขากินมากเขาทำก็ใช่ว่าจะอร่อยจำอีปลาเลยนะ ปลาเน่าอ่ะ
นี่ดูพี่นมดูดิแม่ดูสภาพเขาดิเนี่ยเขาทำเห็นไหมเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเขา
ก๋วยเตี๋ยวปักปักมาจับพิรุธพ่อตอนพ่อกินข้าวอ่ะตะบูนเป็นคนที่ชอบเขี่ยนะ
อย่าอ้าปากฟอกไหมค่อยๆกินนี่
แล้วก็ไอแล้วก็ไอไอไหม
อย่าไอนะอย่าไอนะ
กั้นไว้
อือหือดีมาก
เฮ้ย
อร่อยจริงอะนะสังเกตนะอ่ะทุกคนดูเวลาปักกินข้าวนะจะกินอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อันนี้คือปักถ้าเกิดเป็นตะบูนอ่ะ
กลัวเศษอาหารไม่ติดลงชาม
รู้ไหมยายกินข้าวยังไงข้าวยายอยู่ฝั่งนู้นยายจะเขี่ยมาฝั่งนี้
อืม
ข้าวจากฝั่งนู้นยายจะเขี่ยมาฝั่งนี้แล้วกิน
ทำไมอ่ะ ถ้าตะบูนอย่างนี้จริงก่อนก็ ขาละขยับละ
ก็นี่ไง
เนี่ยนะ
วัฒนธรรมการกินของแต่ละคนไม่เหมือนกันไง
อันนี้ตะบูนอันนี้ตะบูน
ลุงที่คนก็เป็นเหมือนกันเป็นทั้งบ้าน
แล้วอย่างเงี้ยแล้วเราจะเราจะเวลาตักอย่างของป้าจะเอาอันนี้เขี่ยเข้าช้อนใช่ไหมแต่ตะบูนเหมือนเห็นจะทำอย่างเงี้ยเหมือนหนีบ
โอ้ย
อร่อยอร่อย
เหมือนหนีบ
หนีบทำไมวะ
ไม่รู้ตะบูนอ่ะ
เราจะได้น้ำเหรอ
ชิน
ไม่รู้
แล้วก็ตักน้ำอีกรอบไง
เป็นแม่ก็เหมือนปาคือก็อยากกินแล้วก็ตักถ้าเกิดเป็นขนมรูทุกคนดู
ไอ้บ้ากับยาย
เวอร์
มีจริงพี่หนมมีจริงแต่ไม่ถึงขนาดบ้า
ใส่เครื่องปั่นเลยดีกว่า
จำได้ตอนนั้นไปกินต้มตำสำโลแล้วป้าก็เอาข้าวเหนียวสองครับนางคุยปากว่าเธอเขากินไม่หมดหรอกเอามาอันเดียวก็พอแล้วเดี๋ยวเขาแย่งเธอกินป้าก็โอเคได้เดี๋ยวแบ่งกันกินหันแป๊บเดียวกลับมาแม่งรวมเป็นก้อนเดียวแม่เป็นไม่ใช่ข้าวเหนียวอะเป็นก้อนแป้งอะแม่งบี้แบบบี้จนแบบเป็นก้อนเดียวแล้วกูจะแดกยังไงในหนมรูจะกินข้าวมันจะบี้อย่างงี้ทุกคน เนี่ยมันจะบี้ข้าวอย่างงี้
มันเป็นยังไงถึงต้องมีข้าว
ชอบกินเละ
ไม่แล้วจนแม่เขาเองอะนัดจะไปกินที่ไหนนะลูกแบบนี้
ๆชอบตัดราดเหมือนคลุกข้าวหมาชอบกินแบบ
นั่นแหละ
เอามาผสม
อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมขอกินต่อละวันนี้อร่อย2อย่างเลยโอเคทุกคนหากชอบกินนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Parkmalody ช่อง pexguylife แล้วก็ช่องขนมรูด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
กดติดตาม ช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจติดตาม ช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ